รัตดาวันสารพงศ์ค่ะ
ชื่อดุสิตวรรณรัตน์นะครับ
สุขภาพประจำปีอะค่ะ
ผมมาใช้บริการคลินิกกระดูกและข้อนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เคยใช้บริการคลินิกกายภาพเวชศาสตร์ฟื้นฟู
ตรวจทั่วไปอะค่ะตรวจประจำปีทุกปี
เป็นโรคปวดหลังเรื้อรังมาเป็น10 ปีแล้วครับแล้วก็มาพบว่าเป็นโรคเขาเรียกว่าไฟโบรไมอัลเจียแล้วก็รักษาตั้งแต่ตึกเก่าแล้วก็ย้ายมาตึกนี้นะครับอาการก็ค่อยๆดีขึ้นทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งปัจจุบันนี้สามารถใช้ชีวิตแบบปกติได้แล้วครับ
บริการดีมากดีค่ะสื่อสารดีมากชอบค่ะ
ถือว่าเป็นเลิศเลยครับเพราะว่าเวลาเรามีคิวนัดอย่างเงี้ยฮะถ้าคิวนัดนานๆบางทีก็ลืมอะไรเงี้ยแต่ว่าที่นี่จะมีการบริการโทรติดตามมันเหมือนกับว่าเราจะได้ไม่ลืมนัดด้วยนะครับ
บรรยากาศความสะอาดสะดวกสบายกว้างขวางใหญ่โตที่จอดรถสะดวกค่ะ
ผมชอบความรวดเร็วครับแล้วก็ไม่แออัดอีกอย่างหนึ่งความกว้างขวางที่จอดรถสะดวกสบายการเดินทางสะดวกครับผม
ให้มากันเยอะๆเพราะว่าคนที่เจ็บไข้ส่วนมากที่นี่ไม่ต้องรอคิวนานแล้วก็สะดวกสบายที่จอดรถสะดวกกว้างขวางใหญ่โตบริการดีมาก
ก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีให้บริการเป็นเลิศแล้วก็มีคุณหมอที่มีความชำนาญเฉพาะโรคสำหรับบางโรคก็มีคุณหมอพิเศษซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีขอบคุณมากครับ